เรียนเชิญสถานีท่านต่อไปครับ มาแต่คีย์ท่านยังไม่ผ่านครับ หา location อีกนิดนึงครับ เรียนเชิญสถานีท่านต่อไปครับ โอ้หายไปหลายวันเช่นกัน เรียนเชิญ Hotel Nine November India Victor ครับ เรียนเชิญครับ ขอบพระคุณครับ Hotel Nine November India Victor Hotel Nine Alpha Yankee รับท่านได้ คิว อาร์ เค ระดับห้าครับ หมู่สามสเต็งนอก ยะลา คิว ที เอส ภารกิจของท่านเป็นไปด้วยความราบรื่นครับ ยังไงขึ้นความถี่มาบ่อยๆนะท่านคิดถึง คิว ยู เจ็ดสิบสาม เรียนเชิญสถานีท่านต่อไปครับ
Echo two five Foxtrot Bravo November ครับ
ขออีกรอบหนึ่งท่าน จดจดไม่ทันท่าน ขอไปด้วย รอบหนึ่งท่านพอดีเมื่อสักครู่สมาชิกทักก็เลยจดไม่ทัน มาใหม่ครับ
Echo two five Foxtrot Bravo November ครับ
ขอบคุณครับ Echo two five Foxtrot Bravo November เรียนเชิญครับ
ครับรับศูนย์ได้ คิว เค ห้า ครับ พื้นที่ตำบลปากล่อ คิว ที เอส คิว อาร์ ยู เจ็ดสิบสาม ครับ
ขอบพระคุณครับ ขอไปด้วยท่านเมื่อกี้จดไม่ทัน Echo two five Foxtrot Bravo November Hotel Nine Alpha Yankee รับท่านได้ คิว อาร์ เค ระดับห้าครับอำเภอปากล่อ จังหวัดยะลา คิว ที เอส คิว อาร์ ยู เอ้ยปากล่อนี่ปัตตานีด้วยยะลาท่าน
ตานีครับ
โทษทีท่านตอนตอนทีครับ อำเภอปากล่อจังหวัดปัตตานี คิว ที เอส คิว อาร์ ยู เจ็ดสิบสามครับเรียนเชิญสถานีท่านต่อไปครับ ตำบลปากล่อนะ <laughs> ขอไปที เรียนเชิญสถานีท่านต่อไปครับ เชิญสถานีท่านต่อไปครับ
เจรนายปาป้ากิโลโฮเทลอำเภอรือสอ บาตงรือสอครับ
เรียนเชิญสถานี Hotel Seven Nine Papa Kilo Hotel เรียนเชิญครับ
ความไฟเกียร์ระดับห้า คิว ดี เอช ตำบลบาตงรือสอและก็ทางเกียร์เกียร์ระดับห้า full scale ครับ เค ไอ ยู เจ็ดสิบสามครับ
เร็วเข้มเร็ว ขอบคุณครับ Hotel Seven Nine Papa Kilo Hotel Hotel Seven Nine Alpha Yankee รับท่านได้ คิว อาร์ เค ระดับห้าครับ บาตงหรือสอ คิว ที เอช ตำบลนะตำบลบาตงอำเภอรือสอ จังหวัดนาราธิวาสในถูกแล้ว คิว ที เอช ยังไงภารกิจของท่านเป็นไปด้วยความราบรื่นครับ คิว อาร์ ยู เจ็ดสิบสาม เรียนเชิญสถานีท่านต่อไปครับ
Two five Echo Oscar Echo ครับ
เรียนเชิญ Echo Two Five Echo Oscar Echo โอ้ Echo เยอะจัง เรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ Hotel Nine Alpha Yankee Echo Two Five Echo Oscar Echo หรือว่า report สัญญาประจำวัน ระได้ คิว อาร์ เค ห้า ยะหา คิว ที เอ็กซ์ คิว อาร์ ยู เจ็ดสิบสามครับ
ขอบคุณครับ Echo Two Five Echo Oscar Echo Hotel Seven Nine Alpha Yankee รับท่านได้ คิว เค ระดับสามถึงสี่ท่าน โซดานะ อาจจะลองหา location นิดนึง อำเภอยะหา คิว ที เอส ภารกิจของท่านเป็นไปด้วยความราบรื่น คิว ยู เจ็ดสิบสาม ครับ เรียนเชิญสถานีท่านต่อไปครับ